เคลมรอบคันประกันชั้นหนึ่งเสียค่า excess เท่าไหร่ วันนี้มาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับผมนุกเจ้าของเพจอูซ่อมสีและตัวถังรถยนต์นะครับ เอ็น พี Sabisu ครับในช่อง YouTube เอ็น พี Sabisu ครับวันนี้จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของค่า excess เมื่อเวลาเราต้องการจะเคลมประกันชั้นหนึ่งนะครับรอบคันนะครับรอบคันนะครับสำหรับท่านที่มีประกันชั้นหนึ่งที่ไม่ได้ติดค่า deduct หรือว่าค่าเสียหายในส่วนแรกนะครับมีกรณีลูกค้าครับสอบถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับว่าเหมือนกับเวลาเรามีประกันชั้นหนึ่งแล้วเราอยากจะเคลมรอบคันเนี่ยแต่ว่าไม่รู้ว่าค่า excess เท่าไหร่นะครับสำหรับในเรื่องของค่า excess นะครับเวลาที่เราเคลมรอบคันนะครับสมมุติว่าเราเคลมทีเดียวเลยรอบคันนะครับเคลมทีเดียวเลยเนี่ย ก็ใน rate ที่เจอตามปกติสำหรับ ปัจจุบันนะครับที่เจอเจอมาก็จะแบ่งเป็นเหมือนรถขนาดเล็กอย่างเช่นรถเก๋งรถเก๋งเล็กเก๋งกลางเก๋งอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ หกพัน ถึง แปดพัน บาทนะครับอันนี้เป็น rate กลางๆนะครับที่เจอในปัจจุบันเลยนะครับ หกพัน ถึง แปดพัน บาทสำหรับการเคลมรอบคันหนึ่งครั้งนะครับสำหรับการเคลมรอบคันหนึ่งครั้งก็คือเราก็จะได้สีรอบๆรถเนี่ยใหม่เลยนะครับ ก็สำหรับรถที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยอย่างเช่นอาจจะเป็นรถตู้หรือว่าอาจจะเป็นรถครอบครัวนะครับรถที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมา เอส ยู วี พี พี วี อะไรเงี้ยครับ rate กลางๆจะอยู่ที่ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทก็คือเหมือนว่าเราจ่ายหรือว่าเราชำระเงินให้อู่เวลาที่ เราทำรถซ่อมเสร็จรถทำสีเสร็จแล้วนะครับเราจะเสียเงินอยู่ที่ ประมาณนี้นะครับทั้งรถขนาดเล็กและรถขนาดใหญ่ขึ้นมานะครับเรทก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่มันขึ้นอยู่กับบริษัทประกันนะครับในเงื่อนไขต่างๆว่าเขามีเงื่อนไขยังไงบ้างนะครับอันนี้ผมนำข้อมูลมานำเสนอในส่วนของเรททั่วๆไปเรทกลางๆสำหรับหลายๆประกันที่เจออยู่ในปัจจุบันนะครับสำหรับท่านที่ต้องการจะเคลมสีรอบคันนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับประวัติการเคลมของทุกท่านด้วยนะครับว่าเรามีการเคลมมากหรือว่าเคลมน้อยเราเป็นฝ่ายผิดหรือว่าเราเป็นฝ่ายถูกนะครับทั้งนี้ก็อยู่ที่เงื่อนไขของบริษัทประกันด้วยนะครับที่เขาจะคิดเรทราคาต่างๆมาให้เรานะครับสำหรับในส่วนของค่า excess แล้วเนี่ย เรทปัจจุบันก็อยู่กันราวๆนี้นะครับซึ่งตอนนี้นะครับทางอู่เนี่ยก็จะเจอเจอบ่อยนะครับในในส่วนของเรื่องการเคลมรอบคันนะครับที่เกิดขึ้นบางคนก็ มีรอยนิดนึงแต่ต้องอธิบายในเรื่องของสีนะครับว่าถ้าสมมุติว่าเราสมมติว่าเราซ่อมเป็นชิ้นๆเนี่ยในเรื่องของความเหมือนหรือว่าเรื่องความคล้ายเนี่ยมันก็จะสู้เวลาทำเคลมสีรอบคันไม่ได้สีมันก็จะสวยแล้วก็เท่าๆกันมากกว่านะครับก็เป็นข้อมูลสำหรับท่านที่กำลังมอง ว่าเรากำลังจะทำสีรอบคันมีประกันชั้นหนึ่งอยู่เนี่ยอยากจะเคลมรถเนี่ยแล้วเรา จะได้มีข้อมูลสำหรับการไปคุยต่อรองกับประกันนะครับค่า excess เราสามารถทำเรื่องขอลด กับขอส่วนลดกับบริษัทประกันได้นะครับในทั้งตอนที่พนักงานเคลมเขามาทำเคลมเปิดเคลมนะครับหรือ เราจะยื่นเรื่องเข้าไปทีหลังก็ได้นะครับถ้าเราคิดว่าเออมันไม่พอใจแต่ว่าเรท กลางๆก็อยู่ประมาณนี้นะครับแต่บางทีนะครับผมมีลูกค้าบางคนนะครับทำ ประกันชั้นหนึ่งมาประมาณ เจ็ดแปด ปีแล้วไม่เคยเคลมเลยนะครับเขามาเคลมรอบคันเนี่ยบางคันก็ไม่เสียค่า excess เลยก็มีนะครับก็เหมือนกับว่าเขาจะมีส่วนลดมาเรื่อยๆแต่พอมาเคลมก็ก็เหมือนประวัติก็เสียไปเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เสียค่า excess อะไรแต่กับบางคนถ้าสมมติว่าทำมาปีสองปีแล้วเนี่ยเรท ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับกลางๆแต่ว่าถ้าทำปีแรกๆก็อาจจะเสียเยอะหน่อยอาจจะแบบเป็นขอบบนที่แจ้งไปนะครับรถเล็กก็ อาจจะเสีย แปดพัน หรือว่ารถใหญ่ก็จะเสียถึงเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน เลยก็มีนะครับ ก็ทีนี้ก็แล้วแต่และขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของบริษัทประกันแล้วก็ขึ้นอยู่กับรถของ ทุกๆท่านเองด้วยนะครับว่าตอนนี้เรา เคลมมากเคลมน้อยแล้วก็ประกันเขามีนโยบายหรือว่ามีเงื่อนไขอะไรต่างๆยังไงในการพิจารณานะครับก็สำหรับวันนี้ก็มาอัปเดตให้ฟังกันสำหรับเรื่องค่า excess ว่าเวลาเรามีประกันชั้นหนึ่งเคลมรอบคันแล้วเนี่ยมันจะ เสียค่า excess อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับขอบคุณที่รับฟังจนจบนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ขอบคุณที่รับชมกันจนจบนะครับสำหรับใครที่ดูใน Facebook Fanpage อู่ซ่อมสีและตัวถังรถยนต์ เอ็น พี ซาบิสุ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับคนที่ดูใน YouTube เอ็น พี ซาบิสุ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับขอบคุณครับ